สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กิจก็เนื่องจากว่าทุกคนมีการแบบอะไรนะ แย่งชิงใช่ไหม
ใช่ครับศึกสควิดเกมอะ
ครับใช่แล้วครับใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วครับ
ศึกแย่งชิงของไอซีนกับไอวิลเลียม
ครับ
ก็เลยกิจก็เลยทำเกมนี้ขึ้นเพื่อไอวิลเลียมกับไอซีนนะครับผม ซึ่งกิจก็ได้กำหนดไปแล้วว่าใครแพ้ คุณต้องโดนตามใจแม่ของคุณเหมือนกัน ซึ่งเป็นวิลเลียมก็คือแม่เอวาของเขา
ครับวันนี้ก็เลยแบบ
ส่วนซีนหมอบูคนนั้น <laughs> นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็เลยแบบเปิดโหมด
ก็น่าจะรู้ชะตา นะครับผม โอเค นะครับผม ซึ่งกิจขอบอกกติกาก่อนครับผมคำใบ้นั้นกิจจะมีทั้งหมดสี่กองนะครับผมกองละสิบคำซึ่ง
โอ้ครับครับ
แต่ละคำนะครับผมก็จะมี คำใบ้ต่างๆนั่นแหละสารพัดนานาซึ่งกิจขอไม่บอกหมวดหมู่เพราะว่ากิจปนหมดแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมก็แบบคุณใบ้ยังไงก็ได้แต่คุณห้ามใบ้ให้ตรงกับคำที่กิจขึ้นให้ถ้าคุณใบ้ตามที่ขึ้นให้คุณฟาวทันทีเพราะว่ากิจจะดูอยู่นะครับถ้า
โอเคครับ
โอเคครับ
บอกว่าข้ามก็ข้ามไปนะเดี๋ยวกิจค่อยกลับมาดูอีกทีเนาะคุณมีเวลาทั้งหมดสามนาทีนะครับผมมีเวลาให้
ครับ
ครับผม
สามนาทีนะครับผมก็แค่นั้นใครคะแนนเยอะสุดก็ชนะใครแพ้ก็ตามระเบียบก็โดนตามใจแม่ของเขาหนึ่งวันนะซึ่งจะอยู่ในคลิปหน้าของเขานะครับผม
แล้วก็ ครับ ครับ ได้เลยได้เลยครับ
เพราะพวกเราไม่ยอมอยู่แล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้ากิจก็ต้องไปถ่ายคลิปด้วยนะครับผม
ได้ครับ วันนี้ก็เลยแบบเปิดบทเอาจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ
เสียงก็เลยเป็นอย่างนี้นิดหนึ่งครับ
นะครับผมกิจขออนุญาตไม่แชร์ iPad นะครับผมเนื่องจากว่ากิจต้องดูคำใบ้เฉลยนะครับผมไม่งั้น
เสียงก็เลยต้องขึ้นแบบนี้นิดหนึ่งครับ
แล้วก็จะมีแบบพวกแชทส่วนตัวด้วยเนาะเดี๋ยวทำให้มีปัญหา
พอดี
นะครับผม
พอดีแบบพลังใจเกเร
กิจก็เลย กิจก็เลยให้เห็นหน้ากิจก็พอแล้วก็มีแต่คำใบ้เสียงของเขาแค่นั้นนะ
พลังใจเกเรซินเข้าสิง
ซึ่งกองนี้จะเป็นกองที่หนึ่งนะครับผมกับคำใบ้นี้เนาะนี่ ผมกองที่สองก็จะเป็นกองนี้นี่คำนี้คำนี้นะ
ครับ
นี่กองที่สามกองนี้นะครับผม ส่วนคำใบ้ที่สี่ก็จะเป็นกองนี้นะที่มีคำนี้อยู่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวใครจะเริ่มก่อนอ่ะให้เลือก
ครับ วันวันนี้วันนี้เกเรซินเข้าสิงก็เลยเสียงอย่างนี้นิดหนึ่งครับก็เอาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เลือก เอ่อ เอ่อ เอ่อคุณคุณซินเลือกก่อนเลยครับ
อ่ะให้ซีเล่นก่อนเนาะโอเค
เลือกเลือก
เอาอะไรดีอ่ะ
เลยครับ
เอาอะไรดีอ่ะ
แล้วแต่มึงเลยครับ
เลือกกองหนึ่งสองสามสี่เลือกเลย
แล้ว
เอา
แล้วแต่คุณมึงเลยครับ
เอากองร้อยได้ไหม
กองร้อยแม่ครับ
ได้ครับกองร้อยครับผมคนไปอยู่ทหารทหารไปเลย
หนึ่งกองหนึ่งเอาเอากองหนึ่งก่อนแล้วกันกองหนึ่ง
กองร้อยพี่ครับ
กองหนึ่งนะครับผมกองหนึ่งนะโอเคครับผม กิจมีเวลาให้คุณสามนาทีเท่านั้นก็เริ่มเลย
ไอเวลาไอเก่งเวลาเข้าบ้านเราต้องเปิดอะไร
โอ
โอเคถูก
ถูกหนึ่ง
อ่ะข้อสอง
บนฟ้าบนฟ้าตอนค่ำมีอะไร
พระจันทร์
พระจันทร์อะไรอีกอันนึง
ก้อนเมฆ
อะไรวะเนี่ยดูอีกอันนึง
ดาวดาว
เออถูกถูกถูกเอาไม่ใช่อีกอันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องไปให้ตรงคำดิไม่ใช่มีคำเดียวมีอะไรหลังดาว
อะไรเต็ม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  เต็ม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 
เต็มอะไรเต็มวะ
ไอ้วิลเลียม
อะไรเต็มเต็มอะไรอะไรเอาไปไปดิ
<laughs>
สี่ข้ามข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม
ข้ามได้ข้ามได้
โอเคข้ามข้ามข้าม
ครับครับ
อ่ะข้ามก่อน
ครับครับ
วันนี้วันนี้เราจดในไหน
สมุด
เออถูก
อ่ะถูกสองแล้ว
เออ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ใส่อะไร
ใส่ใส่ <laughs> ใส่น้ำ
ใส่หน้าอะไร
<laughs>
เป๊ปซี่มันเป็นรูปทรงยังไงมันมันมีอะไรบ้างที่เป็นพลาสติกอ่ะ
เออเออขวด
เออถูก
ถูกสาม
ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ออสไตล์เป็นอะไรเป็นเป็นเป็นแนวอะไร
แนวเอ่อฐานครับ
เอาไป
<laughs>
G A M E G A M E แปลว่า
G อะไรนะ
G A M E
G A B เกมครับเกม
ถูกครับสี่
เออถูก
ครับครับ
อันนั้นเบอร์เกอร์อ่ะแล้วก็มันมีเนื้อใช่ไหมพอมีเนื้อเสร็จไอ้ข้างล่างไอ้ไอ้เนื้อเสร็จมันมีสีเหลืองๆคืออะไร
มีครับ
เออถูกครับ
อ่าครับผ่านหนึ่งนาทีแล้วครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้ดื่มนมดื่มนมดื่มนมต่อเอ้ยเอาไว้
เฮ้ยฟาวฟาวไม่ได้ฟาวเปลี่ยนคำเลย
โอ้เปล่าเอาไว้ข้ามข้ามข้ามอันนี้ข้ามอันนี้ข้าม
นมไม่ได้นะครับนมไม่ได้ไม่ได้ใช้นะฟาว
โอเค ใช่ฮะโอเคอันนี้ coffee
ฮะ
coffee coffee แปลว่า
กาแฟกาแฟครับกาแฟ
กาแฟหก
อันนี้อันนี้อันนี้แล้วอีสานยุคครีเทเชียนเขากินอะไร
<laughs>
เดี๋ยวอะไรนะอะไรนะ
อีสานยุคครีเทเชียน
อะไรนะ
เอออะไร บอกไป
เอาไปนี่มันอ๋อไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่ไม่อีสานเป็นคนอีสานอะที่ที่เกมที่เกมสกิททีวีทำอะอะไร
ไดโนเสาร์
ได
ที่ว่า
บอล
เอออันนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้อันนี้นะ อันนี้อันนี้ที่เองเต้นอยู่ตอนประจำอะแล้วก็ ช้างตัวเอง
ใจเกเร
ถูกต้องแปดอ่ะไอคำที่ไอคำที่ข้าม
เออถูกแล้ว เออไอไอที่มันเต็มเต็มอ่ะไอที่บนฟ้ามีห้าแฉกอ่ะ
ดาว
เรืองแสงไม่ชื่อเต็มชื่อเต็ม
เหลือเวลาอีกสามสิบวิครับ
เอ่อชื่อเต็มเหรออ่าอ่าอ่า
เออ
สตาร์
ชื่อเต็มไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษ
<laughs>
ดวงดาว
ถูกต้องเก้าโอเค
เออเออถูก
ได้ได้ได้ถือว่าผ่านเลยนะหมดเวลา ปล่อยไป
กี่คะแนนนะกี่กี่คะแนนนะพี่
กี่ของไม่ใบ้คำว่านมนะเนื่องจากว่าไอวีไอซีนไปบอกคำว่านมฟาวนะครับผมถ้านั้นกิขอลบคะแนนซีนหนึ่งคะแนนนะครับ <laughs> เพราะ
ครับ
ฟาวนะ อ่า
เอาไว้
วิลเลียมจะได้เก้าคะแนนนะครับผมส่วนซีนโดนลบหนึ่งเพราะว่าไปฟาวที่นมนะอ่าอ่าวิลเลียมเลือกมาเลยครับสองสามสี่
มาเลยครับเอ่อเอาเอาเป็นเลขสี่แล้วกันครับเลขบิสต้าครับเลขสี่เลข
กองสี่นะครับผมมาก็เนี่ย
เลข
เดี๋ยวมิตา
ฮ่า
อะไรอ่ะ อะไร
รู้สึกว่ามีคำหนึ่งที่ที่ทุกคนก็น่าจะรู้นะ
โอ้โหไอ้ไอ้คำนี้ โอเคโอ้ยง่ายง่ายพี่ง่ายง่ายมาก
โอเคโอเคโอเค
โอเคพี่ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
เอาเลยครับ
เอาไปเรียก
เอ่ออะไรที่ใช้แบบขีดเส้นหน้า
ไม้บรรทัด
ถูกครับหนึ่ง
อ่าถูก ที่มึงเล่นอยู่
เกม
ทำไมที่มึงใช้อยู่ตอนนี้
มัน Discord เหรอ
ที่มึงใช้อยู่เนี่ยที่มึงแบบใช้เปิดแบบไอไอเนี่ยที่มึงแบบเออเอาไว้แบบ stream แล้วเนี่ยเออที่มึงมาปุ๊บแล้วมึงก็ต้องเปิดอ่ะ
อ๋อ อ๋อ YouTube
ไม่แบบ เอ้ย ที่มึงเปิดซีเอ่อ พี ซี
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์สอง
เออถูก ที่มึงดื่มอยู่แต่มันแต่มันไม่ได้ผสมรสอะไรเลย
น้ำเปล่า
ถูกสาม
ถูกต้อง ที่กูที่กูโมโหมากเลย
ไม่ว่า
ไอ้เหี้ยไม่ใจ
หรือผู้บ่าว
<laughs>
หรือผู้บ่าว
ไม่ แบบเวลาเวลาเวลากูหัวร้อนแล้วเวลากูแบบเวลากูหัวร้อนแล้วกูทำไม
สงสารมาก
กูไม่ทำไม
ไม่วะ
อะไรวะ
ที่กูแบบเวลากูหัวร้อนแล้วกูทำไมกูแบบ
งง
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับ
โอเคข้าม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 
เดี๋ยวไอ้
อ่า
ข้าม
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 ข้ามข้าม ที่ที่มันที่มันเป็นที่มันเป็นเมฆที่มันแบบมีน้ำตกลงมาจากฟ้า
อ๋อลุง
ลุง
ลุง ที่มันมีน้ำตกลงมาจากฟ้าเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
อ๋อฝนฝน
ฝนสี่อ่า
เออ เออ ที่มึงที่มันโอโกงาโกชีเกียสบิต้าอะ ไรคืออะไร
A E I O U
ไม่ใช่
<laughs>
ชื่อดิ
เซิร์ฟปิดเกมเซิร์ฟปิดเกมเซิร์ฟ
สปีดเกม
เออ
ปิดเกม
เออห้า
ถูก ไอ้อันนี้ง่ายเลยที่กูโดเป็นหมื่นเป็นแสนอะ
เอาไอชาติ
หก
เออถูก ที่กูเป่าที่กูเป่าอยู่
เอาอะไรวะ
ที่กูเป่าอยู่อะไอ้ไอ้อะมันคือเครื่องอะไรไว้ที่กูเป่า
คุยคุยคุย
เจ็ด
เออถูก เออที่มึงกดคืออะไรที่มึงกด
ต่อดี คีย์บอร์ด
ไม่ที่มึงแบบ กดอะมันคืออะไรที่มึงกดแบบ เอ้ยที่มันเป็นเอ่อวงกลมแดงๆแล้วเรากดเข้าไปมันคืออะไร
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ
วงกลมแดงๆคืออะไรวะ
ไม่ วูบเลย
<laughs> หมดแรง
คือคือมัน มันเป็นมันเป็นเราแบบ มันคืออะไรมันมันเป็นแบบเออ เวลาเรากดลงไปอ่ะเราเรากดลงไปแล้วมันแบบใช้งานเลยอ่ะคืออะไร
ใช้งาน ข้าม
เอาข้าม
โอเค ที่มึงอยู่อยู่
บ้านดิ
แปดเอา
ต้องอ่าหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองคำอ่ะยังไม่หมดพี่เร็วเวลายังเหลืออีกสามสิบวิ
โอเคเหลือสองเหลือสองเหลือสอง ไอ้วิลเลียมเร็ว
เออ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  เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวที่แบบที่ว่าเวลากูหัวร้อนแล้วแล้วกูทำยังไงต่อเวลากูหัวร้อนปุ๊บกูทำยังไงร่างเอ่ออารมณ์กูเป็นยังไง
ใจเกเร
ใจเย็นเลย
ไม่ใช่อารมณ์กูพอพอกูหัวร้อนปุ๊บอารมณ์กูเป็นยังไงต่อ
อีกสิบห้าวิ
หัวร้อนเออก็ใจเกเรปะวะ
ไม่ใช่พอพอหัวร้อนเสร็จแล้วแบบยังไงต่อแบบไม่คุยกับแม่อะไรวะนั่น
สิบ เก้า
งอน
แปด
ไม่ใช่โอ้ยเอ้ย
เจ็ด หก
เอ้ย
อะไรวะอธิบายดีๆนี่
ห้า สี่
คือ
สาม
คือเวลากูหัวร้อนแล้วกูแบบ
สอง หนึ่งหมดหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาแล้ว
โอ้ อธิบายอะไรวะ
มึงรู้ไหมคืออะไรโกรธ
อะไร
โกรธ
ก็บอกปวดไปเดียวแต่ทำไม
<laughs> อ่านะครับผมแล้วก็อีกคำหนึ่ง
เออแล้วอันนี้
อีกคำหนึ่ง
พี่อันนี้อันนี้อีกไอ้ที่มันปุ่มแดงๆที่มันกดเข้าไปอ่ะปุ่ม
เออปุ่มโอ
เออก็
ไอ้
เค
ปุ่มไงพี่
นี่
ซีได้แปดคะแนนนะครับผมโอเคอีกสองกองนะครับผมเป็นสองกับสามอ่ะให้วิลเลียม เลือกต่อเลย
ไอวิเลียวอีกแล้วจะตายเดียว
ผมเอาเออผมเอาผมผมเอาสองครับเอาสอง
เอาสองโอเคครับ
เจ็บ
อ๋อ
ใจ ความรักโดนละแก
อ๋อ อ๋อ
<laughs> โอเคพร้อมยัง
โอเคโอเคโอเคพอครับพอครับ
โอเคพร้อมแล้วเริ่มเลย
โอเคโอเค
เอ่อที่มันที่มันเป็นใบพัดแล้วเราเสียบปลั๊กแล้วมันก็
พัดลม
หนึ่งครับ
ถูกต้อง เออถูก แล้วก็เป็น ที่มันเป็นเอ่อที่มันเป็นที่จุดขาวๆอ่ะที่มัน คืออะไร
กระดาษกระดาษ
เออถูกต้อง
สองครับ
ที่ที่ที่มึงที่กูใช้พูดอยู่คืออะไร
ไม่
ไม่ใช่ที่ที่
โทรศัพท์เหรอโทรศัพท์
เออถูกถูก
สาม
เอ่อที่เราห้อยที่เราห้อยคอไปโรงเรียนประจำอะคืออะไรที่เราต้องสแกนอะ
นักเรียน
ถูกต้องบัตร
บัตร
เยี่ยมถูกต้อง
สี่ครับ
ที่มันต้องส่งไปที่มันต้องส่งไปในเอ่อที่มันต้องส่งไปรษณีย์คืออะไรที่ส่งอะ
เว็บ จดหมาย
ห้าครับ
ต้อง ที่มันร้อนๆชิบหายเลยอะใหญ่ๆอะ
ร้อน
แดงๆร้อนๆที่มันอยู่บนฟ้าร้อนๆตอนตอนเที่ยงอะ
อะไรร้อนร้อนใหญ่ๆอธิบายแบบตรงๆดิ อ๋อพระอาทิตย์
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไปไม่หมดยังไปไม่หมด
ดวงอาทิตย์นั่นแหละดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์
เออ
ดวงอาทิตย์โอเคหก
ถูก ที่มึงใส่ผ้าลงเข้าไป
ใส่ผ้า ผ้าอะไรวะ
ที่มึงใส่ผ้าเข้าไปในที่มึงต้องแขวนผ้าเข้าไปในสิ่งนั้นน่ะที่มันเปิดได้ด้วยอ่ะ
อ๋อ ตู้เสื้อผ้าเหรอ
ตู้ถูกเจ็ด
ถูกต้อง ที่มึงทำอยู่ปัจจุบัน ที่มึงทำคลิปอยู่ที่มึงทำคลิปอยู่ปัจจุบัน
ปัจจุบันครับ อ๋อ YouTube
แปด
ต้อง ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงแล้วอะไรต่อ
โกโก้
ถูกต้อง
เก้า
มาริโอมิลกี้แล้วอะไรต่อเพื่อน
สตรอเบอรี่คิดไหม
สิบโอเค
ถูกต้อง หมดแล้ว หมดแล้ว
ซีได้สิบคะแนนเต็มนะครับผมเหลือกอง
ใบง่ายยิ่งไป
โอริโอมิลกี้
สุดท้ายนะพี่ก็คือ ของ ของที่ไอซีต้องใบให้กับไอวิลเลียม นะ
มาริโอมิลกี้มาละมึง
เออมิลกี้นั่นแหละ
ง่ายไหมพี่ง่ายไหม
ง่ายง่ายก็มาแล้ว
ก็ได้อยู่
โอเคนะครับผมเหลืออีกอันคือกองที่สามของไอ
ซี
ซีนั่นแหละที่ซีต้องใบให้กับวิลเลียมนะครับ
เร็วกูจะไปฟังต่อแล้ว
อ๋อ โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคพร้อมแล้วเริ่มเลยพี่
อะไรที่เป็นร่างกายของเราแต่อยู่ในส่วนกลางของเราถ้าเราไม่มีเราเราตายอ่ะ
หัวใจ
เออถูก
ถูกหนึ่ง
อันนี้อ่ะเอาแล้ว ที่มันเป็นแสงแสงสว่างแล้วก็ตั้งอยู่บนโต๊ะ
ไฟโคมไฟ
ไม่ไม่เออถูก
สองสองครับ
S E A C
ฮะ
ที่ที่เองอยู่เก้าเส้นใช่ไหมแล้วก็พอเองมองไปข้างนอกเป็นน้ำอ่ะ
ทะเล
เออ
ทะเลสาม
อันนี้อันนี้ช่วงนี้ดังอยู่อ่ะเพลงมันนี่มันนี่อ่ะ
เงิน
ไม่เพลงเพลงเพลงชื่อมันนี่อ่ะแล้วก็เป็นวงสี่คนอ่ะที่มีสี่สาวเกาหลีอ่ะ
แบ็คพิง
อ่าแล้วก็ชื่อหนึ่ง L I S A
L I S A เฮียอะไรวะอ๋อที่มันได้ได้ดิอ๋อลาลา X ลาลา X ลาลา X
โอ้โหอะไรวะ อันนี้อันนี้ข้ามไหมอันนี้ข้ามก่อน
ครับครับ
ครับครับ
อันนี้แบ
ฮะ
แบแปลว่าอะไรที่แบบว่าเออ
หมี
เออถูก
โอเคสี่ครับ
อ่า
อันนี้แปลว่าอังกฤษบุ๊ก
หนังสือ
เออถูก
ห้า
อันนี้ ที่ที่เป็นแม่เราอะแต่อาชีพอยู่ใน Brookhaven
อาชีพจะบอกให้เป็นเป็นแม่
แม่แม่แม่เราแม่แม่แม่เราอะแต่อาชีพอยู่ใน
มัมเหรอ
Brookhaven อะที่เจอตั้งแต่ตอนแรกอะเออ
หมอ
หกครับ
ถูก
อ่า
ไอ้ที่ดังที่ ที่เรียกว่าเวลาแต่เรียกเรียกว่าเวลา
ไทม์
ไม่เรียกว่าเวลาแต่ว่ามันติดอยู่บนกำแพงอ่ะของทุกฝั่งเออถูก
นาฬิกา
เจ็ด
อันนี้ B O X Box
เฮียอะไรวะ
box ที่เราใส่อ่ะ ใส่ของอ่ะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปส่ง ให้กับทางเคอรี่อ่ะ
แก๊ป
แก๊ป
บี ไปไปใน Google เลยไหม
กล่องใส่ของ
เออเออถูกอันนี้
เออกล่อง
อันนี้อันนี้อยู่ยุคครีเทเชียนเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ของพี่บูม
อ่ะอ่ะคือ
ที่ว่ามีทีเล็ก
ไดโนเสาร์
อ่าถูก
เก้าเหลืออันสุดท้าย
อันนี้นะเป็นวงอันนั้นอ่ะที่เพลงดังๆอ่ะ
วงเพลงดังๆที่คน
ดังๆอ่ะเออที่มีสี่สาวเกาหลีอ่ะเออ
เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับ
ที่สาว
เออนั่นแหละ
แบ็คพิงไหมอ่ะ
ที่ เออใช่ใช่ใช่ไม่
เออ
ถูกถูกถูกแต่ว่าไอ้คนคนเป็นคนไทยอ่ะหนึ่งคนในวง
ลิซ่า
เออถูก
เออจบไอ้เหี้ยว่าจะได้
รวมต้องรวมรวมรวม
เออ
รวมด้วย
รวมไอ้วิลเลียมรวมพูดให้หมดเลย
อะไรอ่ะ
อ้าว
อ้าว
คนไทยคนไทยอยู่ในวงชื่อ
ลิซ่าไงลิซ่ากับวงแบ็คพิง
เออแล้วก็ เอ
อ่า
อ
โอเค ได้
เออ
เวลาเกือบหมดนะ โอเค วิลเลียมก็ได้สิบคะแนนนะครับผม
เออ
ขอสรุปคะแนนนะครับผม นะ กิจกิจขอบอกเลยว่า
เออ
<laughs> เราได้ผู้ผู้แพ้แล้ว
เออ
แต่กิจไม่บอกว่าว่าใครดีกว่า นะ
ผมก็รู้ตัวเองแล้วแหละ
<laughs> โอเคครับผม ผู้ชนะนะครับผม กิจขอบอกคะแนน ของวิลเลียม วิลเลียมจะได้สิบเก้าคะแนนซีนได้สิบแปดนะครับผม
ขอก่อนชัด
สิบแปดนะ แล้วก็ยังมีคะแนนลบที่ E ซีฟาวนะครับผม
ๆใช่
ก็เป็นสิบเจ็ดคะแนนนะครับผมฉะนั้นผู้ชนะคือวิลเลียม ซีนต้องโดนลงโทษโดยการตามใจหมอผู้หนึ่งวันนะครับผมในคลิปหน้านะครับผมตบมือครับตบมือตบมือครับ
โอ้เย่ โอ้ กูรอดที่รักก็รอดที่
เราไม่เจอกัน
กอดที กอดทีเขารอด
โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันตามใจหมอผู้หนึ่งวัน ตามติดชีวิตจริงๆในโบแฮปเปนโอเคแล้วเจอกันในเกมคลิปหน้าครับบุยครับ
ไม่ ไม่
อันนี้คือ intro จบใช่ไหม
เยอะเลย
เออปิดเถอะปิดเถอะ